เล่นเรื่องทางบ้านพ่อน้องนุ่นนะคะเล่นเรื่องเมียเถื่อนโอ้ยขอบคุณนกกระดาษค่ะ เล่นปกติเหมือนเราเลยค่ะ ไลฟ์สดยิ้มใหญ่นะคะ โอ้ยได้หมีด้วย ขอบคุณค่ะ ไลฟ์เพจยิ้มใหญ่ค่ะ นี่จะอดใจไม่ไหวแล้วเนี่ยถ้าเป็นคณะเราเองนะลูกเต้นไปแล้ว แม่กับฝ้ายคอเดียวกันโยกดิ เฮ้เฮ้เฮ้ น้องออยไม่ได้มาลูก อย่าพิมพ์ตัวเลขนะ
อาจารย์มานั่งนี่ อาจารย์มานั่งนี่มา
จะ 4,000 คนแล้ว อย่าพิมพ์ตัวเลขนะลูกเดี๋ยวไลฟ์ปิวนะ ถ้าหนูพิมพ์ตัวเลขนี่แม่ต้องกดบล็อกนะคะ
ที่อาจารย์ดูผมก็นี่กำลังโต้อยู่ ของแท้ผมบอกแล้วว่าของแท้นี่น้อง
ไม่มีโอกาสเล่นแน่จ้ะ เดี๋ยวให้รางวัลในด้อมได้เยอะๆแม่เล่นทีเดียวเลยนะ
งานใหญ่ราชบุรีชุดใหญ่ไปกับพี่ผมเฮิร์ตเฮิร์ตเฮิร์ตครับ
ให้
มาดูเอาเถอะ เฮิร์ต เพราะว่าให้เขาเต้นหน่อยเพราะด้านหน้าเขาต้องเนี้ยบแล้ว
มาค่ะมาค่ะ ขอบคุณทีมเคาะจอเคาะใจนะคะ
ครับครับ
ฝากแฟนคลับของพ่อแป้ด้วยนะครับผมชอบมากๆจริงครับก็จะมาเล่นประจำที่คณะผมแล้วนะครับเพราะเดี๋ยวแป้จะเอาจากคณะต่อ
พี่แนทก็ได้ โอ้สองพี่น้องเขาน่ารักมากเลยนะ
โอ้ยพี่หนึ่งให้ปากกาลังแล้วขอบคุณพี่หนึ่งค่ะนี่หนูอยากให้ถึงวันที่17แย่แล้วได้เจอพี่หนึ่งนะ
บอกแล้วว่า
ไปโยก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 
นี่ก็มาครับไปแล้ว
แม่นางอยู่ในรถจ้ะ
ขวัญก็มานะผมบอกแล้ว
4849อย่าพิมพ์ตัวเลขนะคะ ไม่ทันเลย อยากเห็นปลาวาฬจังเลยเออใช่ใช่ปลาวาฬขอปลาวาฬตัวได้ไหม เร็วขอปลาวาฬตัวหนึ่งเร็วเร็วเร็ว ขอปลาวาฬตัวได้ไหม มาค่ะพ่อแป้มาแล้ว อ๋อตัวเลขเป็นชื่อ ขอบคุณรถจี๊ปจ้า26 27จ้ะ 26จ้า มันเป็นแผนการของเรา อ้าวขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ได้อยู่ค่ะ เพิ่งจะมารู้จักกันค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ ไม่มีค่ะ นะ ได้ไหม โอ้วันนี้ได้ของขวัญเยอะเลย เพราะว่ามงคลใช่ไหมคะ อยากดูมงคลนี่ เขากำลังรีบแต่งหน้าอยู่ค่ะ เพราะว่าวันนี้น้องนุ่นออกไว ไม่ตกค่ะ อากาศดีเลย ขอปลาวาฬใครสักตัวได้ไหม จ้ะเขารีบแต่งตัวเดี๋ยวเขาก็ไลฟ์ค่ะ เพราะว่าน้องนุ่นออกไว นี่จะ2 ทุ่มแล้วอะ แนทแนทจะ2 ทุ่มแล้วนะ นี่จะ2 ทุ่มแล้วเนี่ย
บอกมาบอกว่าไงไม่ใช่โรตีอย่าจู้จี้พวกผมใช่ไหม
<laughs> เอาขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษ ใช่จ้ะนุ่นขับรถมาเอง วัดกระสาขาวสมุทรสาครค่ะ ได้ยินด้วยเหรอ ได้ยินที่เติ้ลพูดด้วยเหรอ อยากเห็นปลาวาฬจังเลย อย่าพิมพ์ตัวเลขนะจ๊ะ พระเอกออกไม่ดึกค่ะเรื่องนี้ มาแล้วจ้า
ถ้าลองก่อนแล้วมันไปเล่นกันนาน
เห็นยังคะ
เตียงเขาเติมหน้าก่อนเลย ก็เตียง
จ้า เติ้ล ไอ้เติ้ล ไม่ตกอ่ะ เติ้ล มึงไม่แต่งหน้า2 ทุ่มเลยอีห่าเนี่ย
ออกดึก ออกลาลง
เป็นตัวอะไร ขอเล็มเป็นตัวอะไร
เป็นมีดาบ
เห็นยังคะ อันนี้ น้องนุ่นแต่งหน้าไวมากค่ะเดี๋ยวเขาแต่งเสร็จเขาก็น่าจะไลฟ์ค่ะ อ่ะขอประวานอีกตัวนะถ้าใครไม่ขอประวานแม่จะไม่ให้ดูมงคล
พ่อแซวแม่
มงคล เว้ยไม่ให้ดูไม่ <laughs> ได้ประวานไม่ให้ดู มงคล เห็นไหมคะแต่งหน้าไวเดี๋ยวแวบพอนี่เอาพอป้าของคอ ไอเติ้ลมันว่าแม่บอกว่าไม่ใช่คณะตัวเองอย่ามาเจ้ากี้เจ้าการมาสั่งมันนะ ดูมันพูดดิ เอาได้หมีค่ะ เล่นเรื่องเมียเถื่อนขอบคุณคุณยายคุณย่าค่ะให้หัวใจด้วยนะคะ พิมพ์ตัวเลขอีกแล้ว แตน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  รีบมากันนะจ๊ะใครจะมาฝนฟ้าไม่ตกค่ะบรรยากาศดีค่ะ ใช่ ไม่ลงค่ะ <laughs> ขอบคุณนกกระดาษค่ะ พูดนะจริงจริงจริงขอบคุณหัวใจด้วยนะคะ เต้นมันกวนค่ะ พ่อสอนรักเล่นค่ะแต่งหน้าแล้วค่ะ คุณพ่อแต่งหน้าแล้วค่ะเดี๋ยวให้รางวัลคุณพ่อได้เลยนะคะ ไลฟ์สดยิ้มใหญ่จ้า นครปฐมตกแรงที่นี่ไม่มีฝนเลยจ้า พี่หนึ่งยังอยู่ไหมหนูอยากให้พี่หนึ่งมาดูลิเกบ้างจัง จ้าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะแสดง แม่ไม่ขออะไรมากเดี๋ยวขอเล่นคู่มงคลฉากเดียว สักงาน สักงานหนึ่ง สักงานหนึ่งนะ ยายคอยอ่ะได้ เออ บันเทิง วันหลังเป็นยายคอยฉากเดียวฉากหลังให้ฟ้าเปลี่ยนเพราะว่าอะไรปะไอ้เติ้ลมันต้องเล่นแบบนั้นไงมันไม่กล้าเล่นกับเราหรอกอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวได้ดูแน่ค่ะงาน5 คืน 10 คืนมันต้องมีอยู่แล้วนะคะ ถ้าแม่เล่นลิเกนะถ้าแม่เจอไอ้เติ้ลนะแม่จะตัดแขนมันแล้วก็ตัดขามันให้มันพิการไปหมด จ๋า เอาฝากไว้ก่อน ค่ะ
มีดอกไม้คันหูไว้ สวัสดีค่ะอุ้ย3,700 คนแล้ว ทุกคน ทุกคนไปดูยิ้มใหญ่ด้วยนะ คืนนี้ แอปฟ้าของยิ้มใหญ่ เดี๋ยวหนูจะต้องตั้ง แต่ต้องตั้งแล้วก็ตั้ง เอ่อ ขอบคุณครับ อันนี้อะไรอ่ะสบู่ สบู่หรือ ครีม สบู่หรือครีม สบู่ รู้แล้วแต่ว่าเอา มีค่ะมีทางยิ้มใหญ่ก็มีแล้วก็ทางคณะสอนเราพี่ชันก็มีครับน่าจะสองแอปฟ้าน่า
เล่นไง ก็คือมาบอกมาตั้มเล่นตั้มใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
จะเล่นตั้ม เอาที่ เล่นตั้มก็ได้เพราะว่าเราตั้มเอง ตก ก็ได้
เอ้ย ไม่ แม่ใส่แอปหรือเปล่า
ตก
แม่ใหม่ใส่แอปหรือเปล่าก็เลย
สามร้องสามเพลง เพลงเดียว เพลงเดียวแล้วจะร้องก่อน
เดี๋ยวใส่ ค่ะ
ก่อนเลย ลงว่าอะไร
ได้ครับเดี๋ยว วันนี้เปิดไอ้นี่ให้ แป๊บหนึ่ง
ร้องเราด้วยอะไร
ต้องขอไอ้นี่ก่อน แต่งให้เสร็จก่อน
เอาผมลง ใช่ไหม ได้ ตอนเรานะ แล้วผมร้องเสร็จปุ๊บ นี่ก็พูดทิ้งท้าย แล้วก็นะหายใช่ปะ ก็คือมันตามปกติแหละมาเจอกันก็ขอความรักแล้วก็ถ้าไม่รักก็ถ้าไม่รักก็คือรักใคร
แต่
เออ เออ เพลงเดียวปุ๊บตบร้องก่อนเดี๋ยวร้องก่อน เดี๋ยวก่อนจะเล่นไปเลย ปุ๊บ สะบัดหน้าขาคือเราจะมาเจอกัน มีที่หนึ่งที่เราจะมาเจอกันก็คือตอนที่มาง้อเราจะไม่อะไรเราจะ เราไม่ค่อยง้อกันหรอกอย่างบ้านเราอ่ะบ้านเราเขาไม่ค่อยมาง้อกัน เออเราจะพูดไปพูดไปมากกว่า เออก็คือจะมาง้อแล้วขวัญก็ เล่นแบบ ไม่เพลง ตาย
ตั้งแต่คืนนั้นเราจ้องแต่นิ้วก้อยนุ่น สวยไหม นิ้วก้อยสวยไหม
หลังมันเดินหนีก็บอกว่า ที่มาหาเจ้า ไม่มีอะไรมาก แค่
เดี๋ยวใส่ความใช่
เออนี่ก็น่ารัก เออ ไม่ได้ถ้างั้นก็ เออ
ไม่ได้กินเลย
เดี๋ยวมันจะไม่
เขาไม่ได้ใส่กะทิให้เราเหรอ
แล้วเราจะเดินออก จากบ้าน
หรือว่าหนูไม่ได้คน
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแค่เราเอาผ้า แล้วก็ พูดไง เออ ก็เลย ก็เลย ปุ๊บ ก็กระโดดออกมาเลย แล้วเดี๋ยวให้ไล่ เพลงแต่งงานแล้วเจ็บปะเจ็บแต่งงาน แล้วตอนที่ขวัญ ทิ้งมีดไปให้อ่ะ แล้วขวัญจะชวดอ่ะขวัญร้องอะไรอ่ะ อ่ะงั้น มันเป็นอย่างนี้สไตล์เราคือแบบ
เอาพี่หนึ่งมาเหรอ ไหนอ่ะ
ขวัญก็เล่นไป เล่นเลยเรามองไม่เห็นเราก็
ไหน คุณแม่ คุณแม่
ไม่แต่แบบก็คือพูด ใช่ ว่านี่ เรา มันจะไม่แยกกัน
ไปแล้ว ใช่ค่ะ
จะไปชาวบ้าน ใช่ แค่นั้นแหละ คือ แล้วแบบ คือแบบว่า
โอ้ยหนูพูดเล่นหนูจะไปซื้อไม้ให้เขาทำไม <laughs> หนูพูดเล่น มันเป็นมุกมันเป็นมุก
มันนานมากใช่ป่ะ แล้วขวัญร้องเพลง แล้วขวัญ แล้วถ้าเราออกไปเห็นเราไป
แหมปีหน้าต้องดึงตัวเขา
เราคิดว่า
อาก็มีแต่ก็ได้เท่าเดิม
ทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงอะไรเข้ามา เมื่อกี้ปะ
อย่าเล่นอย่าเล่นปีหน้าเพิ่มให้
ทุกคน
จริง เพิ่มให้
อ่ะ
นี่ที่คุยได้ของขวัญมาเนี่ย
คือ
เอาไม่ต้องคุยไม่ให้คุย
แต่ว่าคนขึ้นนะ
ไม่ให้คุยละถ้าไม่ให้ของขวัญไม่ให้คุยนะคะ น่าวคอกี้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกระทงใบตองด้วยนะคะ <laughs> เขา ก็เล่นเร็วนี่2 ทุ่มแล้วค่ะ 4,700แล้ว ดูในแอปฟ้านะคะ ยิ้มใหญ่ค่ะช่องยิ้มใหญ่นะคะ เมื่อกี้น้องนุ่น ไลฟ์ได้ใครให้ของขวัญน้องนุ่นไหมคะ วันนี้ได้ประวานมาให้มีแม่ได้ประวานหรือยังคะ เล่นเรื่องเมียเถื่อนหรือตายก่อนแต่งนี่แหละค่ะ ก็เยอะอยู่นะคะก็คนดูที่ไปดูพวกเราเนี่ยแหละค่ะ ค่ะ อ๋อเพจสอนรักเพชรวิเชียรเหรอคะ ค่ะ คุยกันสนุกสนุกขำๆนะคะอ๋อไลฟ์เพจพ่อน้องนุ่น อ๋อนุ่นเขาไลฟ์เพจพ่อเหรอไม่ได้ไลฟ์ยิ้มใหญ่เหรอ
น่าจะไลฟ์สอง
อ๋อไลฟ์สองช่องนะคะ แนทนั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ จ้าเจอกันนะจ๊ะ ค่ะ สองช่องค่ะ แม่น้ำหนึ่งมาค่ะไม่รู้ออกไปยังอ๋อเหรอ อยู่ที่ปอแป้มั้งคะเมื่อกี้เห็นได้ยินปอแป้เรียกอยู่ มาค่ะ เจอกันสระบุรีโอเคค่ะ ค่ะขอบคุณดอกกุหลาบด้วยนะคะ ใช่ค่ะดูเมียเถื่อน จ้าเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะใครมาหลังโลก็มาทักทายกันได้นะ ยังไม่มีแฟนเลยค่ะ ก็รอหนูมาเป็นแฟนกันอยู่ละค่ะมีแต่แฟนคลับนะคะ ใช่จ้ะคณะพ่อน้องนุ่นจ้ะ จ้า เจอกันสะพานดำนะจ๊ะ ได้เลยค่ะ สระบุรีขอเรื่องดำดงได้ค่ะ ขอบคุณดัชมิลลูกส่งรักคุณนะคะ น่าจะเกี้ยวนะคะคืนนี้ ขอบคุณค่ะ แม่พูดว่าขอบคุณค่ะ
ทีมไลท์ไปรอแล้ว
ก็น่าจะ สองทุ่มครึ่งมั้งค่ะ
ทีมไลท์ไปรออยู่ใครไปผัดตัวแล้วแจก
คืนนี้เขาเล่นเรื่องเมียเถื่อนค่ะ หรือไอเนี่ยตายก่อนแต่ง วันนี้มางานก็แต่งตัวให้มันดูดีหน่อย แนทไลน์แล้ว ค่ะ ทยอยไปดูนู่นเดี๋ยวแม่ก็จะลงนะคะ พวกกันนี้ไลน์เดี๋ยวแม่ก็จะออกนะคะ
ไม่หนูเปิดเดี๋ยวนี้ เอกันแดด
คุณแนท คุณแนทอ๋อ ขอบคุณค่ะ น้องนุ่นเดี๋ยวขายของนะคะ ช่วยกันซื้อนะคะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวพาช็อตเด็ดจ้า ไม่มาหน้าเวทีเหรอจ้า วันนี้ศิลปินน่าดูนะคะ ป้อแป้ ไข่มุกดำ ขวัญใจ พ่อน้องนุ่นก็แสดงด้วยค่ะ ก็เยอะนะคะ